An ally has been defeated. You have defeated an
The crows. Oh, how they cry.
Ultimate. Double kill.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
The queen has attained nirvana.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินนี้ของ Natalya กันเนาะ ก็เป็นสกินระดับ Miracle นะครับ ก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะกิจกรรมจะมาเมื่อไหร่ แต่นี้ก็มีเป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ที่สวยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วย โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลย ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมมาเนาะ มาดูสกินนี้ของ Natalya กัน ก็สกินนี้ของ Natalya ก็เป็นสกินที่สวยนะ เราว่าสวย
ไปด้วยกัน
คือปกติจะเป็นปรสิตใช่ไหมที่บินรอบตัวของ Natalya ก็จะเปลี่ยนเป็นนก นกอะไรนกฟินิกซ์ปะไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนนี้เป็นนี้ก่อนนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าเป็นสกินเดียวของ Natalya มั้งที่เป็นสกินเท้าเปล่า <laughs> นี่เนี่ย เอื้อ เจ็บไหม เจ็บไหม นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอื้อ อุ้ย โดนปะ ไม่โดน เสียดายจัง นี่เป็นสกิลหนึ่งเนาะ ปกติจะเป็นวิญญาณห้าดวง อันนี้ก็เป็นแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสใช้ให้ดู เดี๋ยวไม่มีจังหวะเลยอะ ลงไปไหนดี เอ้ย ทำไมศัตรูไม่อยู่เลย เดี๋ยวขึ้นไปบนแล้วกัน เจอทอนเนาะ เจออาญาด้วย อายะ นี่ เนี่ยก็จะกลายเป็นนกห้าตัวบินแทน โอ้ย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 อยาก อยากปล่อยจัง ปล่อยไปเลย โอ้ย เสียดาย โอ้ย เสียดายจุง อ่ะ ดูนกบินไป แต่ว่าสวยนะ พอเปลี่ยนเป็นนกบินก็สวยนะ แหม แต่น้องวิ่งเท้าเปล่าเลยสิเนี่ย กลัวเท้า กลัวเสี้ยนตำเท้าน้องจัง นี่เนี่ย
Blood moon was
สวยนะ โอ้ยมีสัญลักษณ์นกข้างหลังด้วยเมื่อกี้เห็นปะเขาว่าสวยนะ ulti ก็เป็นไม่ใช่ ulti skill สองเป็นพายุเลยอะ <laughs> ปกติจะระเบิดออกใช่อันนี้ระเบิดออกเป็นพายุอะนี่นี่นก นี่นก เดี๋ยวนะ ตลกจัง เฮ้ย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  วิ่ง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  ฮึบ นี่แน่ ปาดไปเออหมด
The queen will be reborn in a night of slaughter.
เกลี้ยง เกลี้ยงโอเค เดี๋ยว เรา Boomstick ต่อ เฮ้ย เราเห็นทอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหยข้างบนไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยเราไม่ไหวเราไปทันไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ทันจริงด้วย มันโหดเกินนั่นเยอะไป ใครจะไปไหว เออ โอ้ยไม่ถึง โอ้ย ulti สวยมากเลยเป็นนกบินวน อุ้ยล้าทันไหมไม่ทัน โอ้ยไม่ทันสักอย่างเลย
I once had more suitors than any.
เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ เดี๋ยวรอให้ได้ Boomstick ก่อนนะ ตัวเราจะเฉิดฉาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเราชอบ Natalya จัง skin skill แบบชุดเดียวหมดอะคือคีเคลียร์ง่ายอะเคลียร์ creep ง่ายมาก เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 เหมือนเราเห็นมีปะไม่มี creep ใช่เหมือนเราเห็นเขาตีมังกรอยู่นี่ไงนี่ไง เฮ้ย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 ใจเย็นเย็นดิอย่าเย็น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  <laughs> เราเพิ่งมา อุ้ย แย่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 โอ้โหโอ้โห ลุกหนักมากเฮ้ยไม่ลึกไปเหรอ
An ally has been defeated.
เราว่าลึกไปนะ
Double kill.
double kill เลยโอ้โหแย่แล้วเกมนี้ แย่แล้ว โอ้ยเกมนี้ดูท่าจะ ไปไม่ค่อยรอด
I was once a queen.
เปิดมาก็ดูแบบศูนย์สามแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพลิกเกมได้ช่วงท้าย ฮึบมีพายุด้วย วิ่งวิ่งวิ่งน้องวิ่งเท้าเปล่ากดน้อง น้องไม่เจ็บเท้าหรอ แกล้งน้องอะ
The queen will be reborn in a night of slaughter.
นี่ นะสิ เอ้ยเห็นปะสอง skill หมดอะ ยอด มันหนึ่งในตัวที่ชอบมากนะที่สามารถเคลียร์แบบเคลียร์ wave หมดอะ ในแบบ skill skill ชุดเดียว ข้างบน
I once had more suitors than any.
หรือข้างล่างดีข้างบนไหมหรือข้างล่างข้างล่างก็ดูมีเออป่าไปช่วยละเราไปบนนะถือว่า โอ้ย ก็คือปากบอกว่าไปล่างดีไหมนะแต่ก็คือวิ่งมาบนแล้ว เฮ้ย นี่โดนไหม อุ้ยโดนด้วย โอ้โดนด้วย โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์ นี่เนี่ย โอเค เนี่ยพายุโคตรเท่เราชอบตอนเป็นพายุมากเลยอะเพราะว่า skin ของ Natalya skin อื่นมันจะเป็นพายุป่ะมันจะเป็นบอลกลมๆมันก็แตกออกไปใช่แต่ skin นี้เป็น skin เดียวที่เป็นพายุอะโคตรเจ๋ง โน้ตเจ๋งจริงยิ่งมีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะเดี๋ยวไม่รู้จะหาจังหวะใช้ได้ป่ะเดี๋ยวหาจังหวะใช้ให้ดู น้องจะเรียกนกมาแล้วน้องก็ warp กลับเออ นี่ตีบอลไฟโอ้ยทีมเรายังไม่ได้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เราเห็นเหมือนคิวเลนวิ่งมา โอเคอย่างน้อยเก็บนี้ได้ โอ้ยจะตายไหมนะตายไหมตายไหมโอ้ย skill หมดก่อนโอเคอย่างน้อยก็ได้ kill เฮ้ยนี่มันจุดพลิกผันเกมหรือเปล่า มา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 แต่นี้เล่นโหมดทั่วไปนะไม่ลง rank <laughs> ลง rank ลง rank น่าจะตึงกว่านี้ พอมาเล่นแบบเป็นแบบนี้มันก็อ้าว โอ้อุ้ยได้ด้วยเฮ้ย ไม่คิดว่าจะโดน นี่แหละ อ่า อึ๊บโอเค ต่อ
I once had more suitors than any.
นี่ตีคือคือเพื่อ นี่เฮ้ยถ้าโจมตีมันเท่มากเดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อนแกล้งแกล้งอีกฝ่าย <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย ถ้าโจมตีก็สวยนะเป็นบอลไฟอะสีแดงสีดำเป็นไง เมดเคลียร์ป้อมได้เด็ดยอด
The queen will be reborn in a night of slaughter.
เคลียร์ป้อมได้ก่อน ฟังโอ้นี่เรียนหน้าเพิ่งมา โหดเกิน ไปวิ่งฮึบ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  ไง พอโอ้ย <laughs> ล่วงหน้าไป ล่วงหน้าไปหน่อยล่วงหน้าเกิน โอ้ย เจ็บไหมนั่นอ่ะ โอ้ยไม่ถึง ว้าไม่ถึง เออ
The crows.
แต่นี้แต่ตอน นี้คิวเสมอแล้วอะเริ่มมีโอกาสตีโต้อะโอ้โหสุด
Oh, how they cry.
สุดมากเออคือคือโอเคโอ้ยเคลียร์เคลียร์รถถังไม่ได้อะ ขอเคลียร์หน่อย นี่เนี่ย ฮึบ ฮึบโอเค โหกลัวกลัวมัน warp มามากเดี๋ยวปล่อย skill ไปก่อน โอเค อย่างเราได้สองป้อมแล้วมีโอกาสนะเนี่ยเกมมันเริ่มสูสีอ่ะเฮ้ย มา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  โอ้โห
เลนดัก
ไอ
ระวังด้วย
ข้างล่างน่าช่วยดันป้อมมากเลยโอ้โหคิวเลนนะตรงนี้อ่ะเอาไม่ใช่ไปตรงนู้นแล้วเฮ้ยเราว่ามันเล็งแวน กิลเดอร์ฝากด้วยนะ นี่ฟอร์เรนต้องเดฟอร์เรนได้แล้วมาสี่ต่อสามแล้วอยากได้ป้อมเพิ่มจังเดี๋ยวลุยกลางดีไหม เฮ้ย ไม่โดน ไม่ <laughs> เป็นไรโอ้ยเจ็บ เจ็บอ่ะ <laughs> คีบเจ็บเราไม่ได้เจ็บนะคีบเจ็บ ปักโอ้ย ไม่โดน
I was once a queen.
โอ้ยเหนื่อยเลย <laughs> ไปต่อไฟโตะไฟโตะเอระ เอระเอระ ตลกอ่ะเอ้ย โอเคได้แช่แข็งมาแล้ว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอเค ได้ dark แล้ว ฟอร์เรนกลับบ้านไหมเออ ฟอร์เรนกลับบ้านเถอะ โอ้ กลับไปเลย โอ้ย จะหิวอะไรขนาดนั้นพ่อคุณ โอเค เดี๋ยวเราได้คิวโอเคแหละ <laughs> นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ย จบแล้ว ปาบอลนกออกไป พวกนก <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> เจ้าพวกนก เจ้าจงไปจัดการ โอ้โห แล้วดู เอ้ย เดี๋ยวเรากันล่างเอง ไอ้แพนด้าไม่เข็ดเหรอ
Enemy double
ฟอเรนจะเข็ดไหมนะ แหม่
Your tower has
พ่อคนเลือดน้อย อือหือหือแค้นแหละ แค้นแหละ แค้นหนึ่ง เฮ้ย นี่แหละ นี่แน่ โดน โดนเต็มเต็ม อุ้ย ไม่ถึง โอ้ ฟอเรน พ่อคุณจะหิวอะไรขนาดนั้น ใจเย็นๆนะพ่อ โอ้โห skill เราก็ไม่พอ เฮ้ย หนีไม่ได้ โอ้โห ตรงกลางก็แย่ ข้างบนก็แย่ เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน ขอเคลียร์ wave นี้ก่อน โอ้โห ชีวิต น่ะน่ะไม่ไม่ได้ เดี๋ยวเคลียร์รถถังอีกสักรอบ อือหือ ทอนก็วิ่งมา มอง map ไม่ทันเลยเนี่ย ตาหนึ่งก็ต้องดู creep อีกตาหนึ่งนอน map ตาจะเขแล้วหมด เฮ้ย โดนปะโดนละมั้ง เฮ้ย มันหนีไปได้ น่าจะอยู่ฝั่งโน้นแล้ว อยู่ไหมไม่อยู่ โอ้ย skin เอ้ย skill วืดเลยอ่ะ โอ้ เสียดายจัง คิดว่าจะแบบ อืม ได้ kill สักหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้อ่ะ <laughs> เอาใหม่ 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 เฮ้ย โอ้ เกมตึงอยู่นะเนี่ย เราว่าฟอร์เรนก็น่าจะเล่น ไม่ไม่เล่นเล่นเก่งน่าเล่นเป็นมั้ง แต่ว่าเขาก็ อืม ไม่รู้เหมือนกัน เออปาดเข้าไป นี่แหละ เอ้ย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจัง ไอ้ต่อ จริงนกกับน้อง Natalya สวยมากเลยอะเราชอบมากเลย นี่ นี่เนี่ย โอเค โอ้ย โอ้ย ได้ double kill เฮ้ย ดีใจ ก็ไม่คิดว่าจะได้ double kill ดีใจอะจัง เฮ้ย โดนไหมไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน เออ ตีป้อมไป ตีป้อมสิ <laughs> เยี่ยม โอ้ย ทำไมถึงโหดขนาดนั้น อาญาโหดจัง แย่แล้ว โอ้โห จะวิ่งไปทันไหมเนี่ย เราว่าไม่ทันแน่เลย เฮ้ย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 ทางไหน ทางไหน จะได้ปล่อย skill ถูก ยังไง เยี่ยม โอเค ฉีกทอนไปหนึ่ง โอ้ย มีอมตะ
Defeated.
มีอมตะอ่ะ เยี่ยแล้ว เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยายายาเฮ้ย ได้เหรอ ได้ เฮ้ย แม่ถ้ามี ulti สักครั้ง โอ้โห double kill โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ทั้ง assist เลยเหรอ เสียดายจัง แม่น่าดันดันเลนกลางยาวๆมากเลย
Once a queen.
แต่ข้างล่างก็ไม่มีใครดูเลนอะ ดูเองก็ได้ เฮ้ย เหนื่อยจัง เลย แหมพายุสวยชอบ เผื่อใครสนใจ skin ของ Natalya นะ สวยมาก สวยจริง ไม่ได้พูดเล่น สวยมากมากสวยมากๆ
The crows.
สวยโคตรๆโอเค
Oh, how they cried when the blood moon was covered.
ดันป้อมไป ไป ถอนออกมาสิ ออกมา เยี่ยม <laughs> skill เนี่ย ชุดเดียวตายอ่ะ ชุดเดียว carry ไปอ่ะ โหดมาก โอ้ย อยากรีบทำเกมจัง กลัว โอ้ย อยากรีบจบอ่ะ เนี่ยสกอร์สวยแล้ว พอละ จบจบได้เลยไหม จบจบจบ อ้าว โอ้โห ไม่ตาย แย่จัง โอ้ย ไม่ถึง สุด สุดแขนแล้วเมื่อกี้ สุดแขน ulti แล้วจริงๆ โอ้ย อยากตีไอ้ป้อมแตกจังเลย
Ran a knife
เฮ้ย เจอนกไปนกห้าตัว
through my heart
เฮ้ยคิวเลน
and spat on my grave.
เฮ้ย มันหนีได้ โอ้โห ไม่ไหว double kill โอ้ยโอ้ยมันเหยื่ออะไรต่อไปฮะเฮ้ย แย่อุ้ย ดีนะ โอเค โชคดีขึ้นมาหน่อย เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริง เหนื่อยมาก เออ โอ้ย แต่ว่าเคลียร์ป้อมเกือบหมดแล้วอะโอ้ย อยากรีบจบจังเลย โอ้ย รีบจบได้ไหมเนี่ย แต่ได้หก kill แล้วสกอร์สวยแล้ว ตอนนี้สกอร์สวย
The queen will be reborn in a night of slaughter.
มากเลยนะ kill ไปหก แล้วอะ เฮ้ย จะชนะไหมนะเกมนี้
Been defeated.
ไม่มีใครดันป้อมเลยฮะ ให้ mage ไปดันป้อมบ่อยๆก็ไม่ไหวนะ เหนื่อย เหนื่อยจริง เออ นี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่ แย่แล้ว แย่แล้ว แย่ เฮ้ย แพ้แน่เลย <laughs> แย่แล้ว โอ้ย ฟอร์เรนพ่อคนความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ว่าฟอร์เรนเล่น ไม่รู้ เล่นไม่เป็นมั้ง หรือเขาคิดว่าน่าจะรอด โอ้โห ไม่ไหวอะเกมนี้ ดู Natalya ศพแบบ อื้อหือ ศพน้องก็โดนเหยียบอีก <laughs> สงสาร โอ้ย โอเค รอน้องเกิดเดี๋ยว เราว่าเกมเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มเริ่มมันจะเริ่มพลิกกลับแล้วว่าดูสิ ดูจาก kill ดิสิบเจ็ด kill แล้วฝั่งนั้น kill มาได้ตั้งสิบเจ็ดแล้วอะแล้วเราเริ่มโดนฆ่าแล้วอะทุกคน แล้วว่าเราเริ่มไม่รอดแล้วเกมนี้ <laughs> สติแตกหนึ่ง โอ้ย แย่จัง เฮ้ย โอ เค
I once had more suitors than any.
เฮ้ย เดี๋ยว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  ไป เออ แหมไม่เห็นเลยมั้งคิวเลน ขี่อาญามาไม่เห็นเลยมั้ง เฮ้ย เออ ในมุย อาญานิสัยไม่ดี มีเอฟเฟกต์แบบอมตะง่ะ นี่นี่ถ้า warp น้องเพิ่งจะได้ใช้ นี่น้องเรียกนกมา ห้าตัว แล้วน้องก็ warp กลับบ้าน ฟุบสวยปะ ถ้าว่าถ้า warp ก็สวยนะสำหรับ Natalya เฮ้ยเผื่อใครอยากได้ skin นี้ระดับ Miracle
I was once a queen.
ไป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 ต่อต่อเฮ้ยเฮ้ย
They ran a knife through my heart
นี่แน่ โอ เค
and spat on my grave.
ต่อ ปักก็ให้เจ็บไหมนั่นน่ะ <laughs> ไอต่อไปโตะ ปึ๊บ หมด ฮึบเฮ้ย ไม่ได้ โอ้ยนอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Oh, how they cried when the blood moon was coming.
ตีป้อมไหมคุณ ตีป้อมเป็นเพื่อนหน่อยสิ อย่าให้ mage ตีป้อมคนเดียวขอร้อง ขอร้อง ป้อมขอร้อง เอ้ย เกือบแล้ว เออ ช่วยตีป้อมหน่อย ขอร้อง ตีป้อมให้หน่อยนะ <laughs> ช่วยตีป้อมหน่อยนะ ไม่มีใครตีเลย เฮ้ย แพนด้าอีกแล้วเหรอ แม่ชอบแพนด้าเหลือเกิน อ้าวละ เราแย่แล้ว อ่า เฮ้ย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 
Queen will be
โอเค คิวคิวเดินได้แล้ว ไปต่อ ไปต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ <laughs> โอ้ยเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจริงนะ ไม่ได้เหนื่อยเล่นๆ พูดว่าเหนื่อยเหนื่อยจริง <laughs> เฮ้ย มันตีป้อมไม่ได้สักทีอ่ะ เนี่ยเกมมันนำแล้วว่า เยี่ยม โอเค ตีป้อมเลยทุกคน เนี่ย ตีป้อมแล้วก็ตีเลนในเลย แล้วก็ตีป้อมกลางไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค อุ้ยอุ้ยโอคาชนะมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยิง ฉีด เยี่ยม ได้คิวด้วย โอ้ย อยากอยากจบเลยอะ รอจบไหม ไม่รอกันหรอ โอ้ไม่รู้อะกลัว กลัวโดนพลิกอย่างเดียวเนี่ย ตอนเนี้ย มันแบบ สถานการณ์มันสูสีมาก เอาไงดีเออ โอ้โห เดี๋ยวมา support ฟอร์เรนกันนะทุกคน ไป ฟอร์เรน โอ้ โอ้โห อาญาโหดไง อาญาโหดเกิน
Oh, how they cried when the blood moon was coming.
โอ้โห เมื่อกี้น่าจะ ตาม Dark อะ ไม่มีใครตาม Dark เลยอะที่จริงดู damage หลักๆน่าจะตาม Dark เนี่ยเมื่อกี้ เนี่ยแล้ว Dark ก็ไปแล้วว่าอุตส่าห์ได้ Dark มาแล้วไม่มีใครไม่อะไรหรอกเราก็ทำอะไรไม่ได้เอาจริง รับบท mage ไง เฮ้ยเอาใหม่ไหมรอบหน้าอาจจะมีโอกาสพลิกฮึบ
And spat on my grave.
โอ้ยนิดเดียวจะจบแล้วเมื่อกี้นิดเดียวจริงเสียดาย แต่ของนี้ของตันแล้วปะน่าจะตันแล้วมั้งกดไปเยอะแล้วจะไม่ได้ โอ้แล้วสกอร์แบบสูสีมากยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด จะไหวไหมเนี่ยเกมนี้ มาต้องรอลุ้นกันไม่รู้จะเป็นไง
The queen will be reborn in a night of slaughter.
นี่ นี่แน่ ฮึบฮึบ ตามกิลเดอร์ปะ คุณพี่โอ้ย stun ไม่ได้นะ stun ไม่ได้นะ แย่แล้วแต่แล้ว แต่แล้
I once had more suitors than
ว แย่แล้วปักเข้าไปเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ ฉันน่ะเจ็บ โดนคิวไปหนึ่งอ่ะเห็นสกอร์แล้วมันแบบอืมคิดว่าอยากให้ตายศูนย์ซะหน่อยกลายเป็นแบบนี้ไปละเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยรอบนี้อาจจะดันได้เลย โอ้ยมาดันกลางกันเถอะทุกคน ดันกลาง เนี่ยมันก็กระจายกันเงี้ย <laughs> นะแย่แล้วไม่มีใครมา แย่แล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอเค ไม่ไหว เฮ้ยพยายามแล้วอ่ะเออ เสียดายสกอร์ไม่ใช่หรอก โอ้ย เฮ้ยเหนื่อย โอ้ยอายาฆ่าเราด้วย แย่อะโอ้ยเหนื่อยโอเคเดี๋ยวเราเราเกิดแล้วกันเนาะ เฮ้ยเราว่าพอเราเริ่มโดนฆ่าเราเราเริ่มรู้สึกไม่มีความหวังในเริ่มมีความหวังน้อยลงเลยไม่ใช่ไม่มีอะแบบมีความหวังในการชนะเกมนี้น้อยลงอะ เอ้ยเราก็ไม่อยาก late game กลัวทอนมันเกิดด้วย <laughs> คือถ้า late game ทอนเกิดนะแล้ว combo อาญาเราว่าแย่แน่ๆเลยอะเฮ้อ แย่แล้วเออ เอ้ยป้อมเราเฮ้ยป้อมมันเราเริ่มไปทีละอันแล้วอะ แย่แล้วโอ้โหแล้วกว่าจะไปถึง เฮ้ยโอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวคิวเลน เฮ้ย ฉีดรอเลย มันเกินไปก่อนนะ อาญาอุ้ยอาญามีอมตะอ่ะโอ้ย แย่ ไอ้ทอน โอ้ยเบื่อทอนใช่ไหมโอ้ยนี่ก็มาลึกไป
Triple kill. Your tower has been destroyed.
เยี่ยมโอเคเอ้าทอนยังอยู่เหรอ โอ้ยโอเคโอ้ยเหนื่อยใช่ไหมเลย นี่ก็เก็บหมดด้วยโอ้โหเสียดายมากแล้วรอบนึงอะไรใช่ไหมเนี่ย แพ้แน่เลยแพ้แน่เลยโอ้โหลิเลียเข้ามาแล้วเราว่าไม่ผ่าน เฮ้ยนี่มันจุดพลิกเกมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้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 ยอ้าว เอ้ยเยี่ยมลิเลียไม่มีตายเกิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีเนาะ เออไม่มีแพนด้าว่ะแพนด้าแพนด้าน่ะแพนด้าเออแม่ที่ โอ้ย เยี่ยม ลุยกลับเลยเพื่อนลุยลุยลุย เฮ้ยนี่มันจุดจุดพลิกเกมจุดพลิกเกม ขอด่วนด่วนตีป้อมด่วนด่วน ด่วนที่สุด ตีป้อมแบบด่วนที่สุดทุกคนวิ่งวิ่งไปเลย
กำลังไปช่วย
วิ่งไปเลยเดี๋ยวเราดูแลบนเองแต่บนเราดูแลเอง
From ashes.
มา เฮ้ยมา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 ไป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 ความหวังความหวังแม่อยากจะวาร์ปไปกับทีมนั้นจังเลย โอ้โหคิวเลนโอ้โหทอนทอนมีอาญาด้วยเฮ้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 ยโอเคเก็บคิวเลนได้อ้าวเฮ้ย
An ally has been defeated.
ไงกันน่ะ เฮ้ยอ้าว
Enemy double kill.
อ้าวเฮ้ยทำไมไปหมดเลยอะ
Enemy triple kill.
อายากิบ triple kill โอ้โห ความหวังของเกม โอ้โหละทอนวิ่งมา แย่แล้วแล้วยังไงดีเนี่ย แล้วคือเรามีตัวเดียว เป็น mage ตัวเดียวที่ต้องเฝ้าเฝ้า เฝ้าป้อม
I once had more suitors than any.
จะไหวไหมเนี่ยเราว่าไม่ไหวแน่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน ฮึบ สู้ สู้เว้ย สู้ ไม่รู้สู้ไหวเปล่านะ โอเค อย่างน้อยก็มี creep มาเป็นเพื่อน เพื่อนตาย อ้าวล่ะ ยอเล่นอย่างเงี้ยแย่แล้ว ทุกคน มันมี flicker โอ้โห
Enemy ultimate.
ไม่ใช่ยอน ทอน โอ้ย เหนื่อย โอ้ย ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยจริง งงมากเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ไปสี่คนแล้วทำไมแบบตายหมดเลยอะโดนอาญาด้วย โอ้โห โดน support ด้วยนะ เอ็ม วี พี จ้า โอเค ชดเชยได้ไหมก็พยายามเล่นแล้วนะ ก็ได้เท่านี้แหละ ทำไมมันดูเศร้ายังได้ เอ็ม วี พี น่าจะดีใจ นะแต่มันดูเศร้าอ่ะ
Cry as the moon hides behind the clouds.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยเงินในเกมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบห้า สร้างความเสียหาย ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็รับความเสียหายได้ สิบห้าจุดแปด เนาะ ก็เหนื่อย เหนื่อยจัง ก็เอาไปคนละหนึ่งไลน์แล้วกันเนาะ ก็พยายามแล้วแหละ ไม่เป็นไรหรอก ก็คือว่ามาเล่น มาเล่นเกมทั่วไปเนาะ ก็อย่าไปคิดมากเลย ถือว่าคลิปนี้มารีวิวสกินแล้วกันเนาะ โอ้ย คิดว่าจะชนะซะแล้วว่ะ นิดเดียวเอง ไม่เป็นไร เจ็ดจุดหนึ่ง โห อาญากระทอนเอาไปเลย เชิญ ก็คิวไปสิบเอ็ดเนาะ ตายสี่ แอสซิสสอง เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยๆอะ ไม่เป็นไร เอาเอาใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าวันหลังได้เล่น Natalya อีก แล้วเดี๋ยวเอามาลงใหม่นะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ เอ้ย สำหรับสกอร์นี้ ก็ไอเทมที่ออกในเกมนี้เราออกประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยากได้อยากออกก็ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในเกมเนาะ สร้างความเสียหาย ยี่สิบสามจุดหก เนาะ แล้วก็รับความเสียหายได้ สิบห้าจุดแปด แล้วก็เข้า teamfight สิบสาม ครั้ง ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย